สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มือนี้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องออกไม้ดักปลาไหลคือเก่าครับผม เหยื่อห้องพี่น้อง ปลาหมก ปลาอ๋อปลาต้ม แล้วก็ตามด้วยที่เด็ดห้องพี่น้อง ที่เด็ดประจำซ่องห้องครับผม สูตรไม่ครับมือนี่ โอ้เหียตุน ง่าห้องพี่น้อง มันจะมีสองแบบด้วยพี่น้องง่า นะครับตัวนี้จะเป็นง่ารุ่นเก่าจะซีหน่อยๆครับผม ตัวนี้เป็นง่าสมไม้พี่น้อง สีใหญ่ก็เก่า แล้วก็ท่อ พี วี ซี กันหนาก็เก่านิดนึง ที่ใส่เงียพี่น้อง ปลาในห้องหักทั้งที่ครับผม นี่ครับใส่ลงไปเลย ทำตัวใหญ่ นะครับ ท่าง่าครับผม ท่าง่าบ่ต้องท่าหลายพี่น้องท่าเพราะมันถือกิน มานี่ครับผม ครับ เหยื่อกับประมาณสองตัวแต่ตัวใหญ่แต่ตัวน้อยกับสองสามตัวพี่น้อง มีหลายเส้หลายแห่งดีครับผม ไปพี่น้อง ขออนุญาตบรรจุเหยื่อครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งไม้ครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องสภาพไม้ เมื่อกี้ บูมาถึงใส่ไปแล้วสองหลังครับผม โอ้หก มากเกือบบ่ได้ พี่น้อง หลังหนึ่งกับเสียวล้อน้ำมูนี่แหละครับผม เก็บหญ้าข้างล่างให้ได้หลายๆที่สุดนะพี่น้อง หญ้าก็กว้างครับผม เอาข้าวต้ม ห่อลงให้ฮอดดินครับผม นะ เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังที่สามแล้วครับดัก โอ้ น้ำเลือกขวดพี่น้อง ยับผมก่อนครับผม ลงไปเลยครับผม โอ้เกือบท่วมตุ้ม เอาพี่น้อง นับเป็นพี่น้องเบิ้งสองหลังนี่ได้ครับเด้อ ที่จริงใส่มาละสี่หลังแล้วครับผม เข้ามานำกันมือนี่สิบ สิบเอ็ดหลังครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนพี่น้อง เงินเศร้า ยังมายามตุ่มน้ำกันครับผม ติดตามครับพี่น้องเพื่อหมัน <laughs> พอกันมื้อเศร้าครับผม สวัสดีตอนเศร้าๆพี่น้องผม เช้านี้เราก็มีภารกิจ เก็บกู้ตุ่มปลาไหลคือเก่าครับผม พาพี่พน้องมายามตุ่มปลาไหล แต่ก่อนที่ไปยามพี่น้องขออนุญาตครับผม ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจังน้อยครับผม สำหรับพี่น้อง ที่สู่การสู่งาน กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมีเวลากลับบ้าน สู่งานก็สู่เข้าไปครับผม อีสานบ้านพรเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้าอีสานบ้านเฮาครับผม อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากเราพี่น้องผม เสียง เครื่องให้พันไงเพิ่น สูบน้ำใส่เขาครับผม ไปพี่น้อง ยามตุ่มห้อครับผม เดี๋ยวครับไม้ห้อง ไม้ห้องอยู่ทั้งพีครับผม ดักไว้เจ็ดหลังครับพี่น้องไม้นี่ ไม้กับสิเบิด <laughs> มองสิไปแล้วล่ะพี่น้อง ดักไว้ช่วงคนพี่น้องทั้งเทิง ข้างล่างมันเปลี่ยนพดก็เลยบ่ได้ดักครับผม ไป ลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แต่ว่า หกหกพี่น้อง หกกัน กับพ่อไปได้อยู่ดอกครับขั้นบ่แม่นน้ำ <laughs> อันนี้เป็นป้าน้ำไหมพี่น้อง เดี๋ยวไทยพี่น้องเบิ่งครับผม นะครับ ไม่ยาหลับยัก โอ้สุดยอด ลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เพื่อหมันครับผม สภาพไม้ห้อง พี่น้องเบิ่งไม้จังหน่อย นะครับ นี่หลังแรกห้องอยู่นี่แล้วพี่น้อง น้องก็จะมุดไปนี่แล้วพี่น้อง ว้ายหกขนาด พยายามมึงหลังแรกก่อนพี่น้อง เป็นจังได กับเหยื่อสูตรใหม่พี่น้อง ใส่ไข่ไก่ไปน้ำครับผม อืม อือฮึ โอ้ยหลังแรกก็เฝ้าแล้วครับผม ไม้เชอรี่สองหน่วย ตาย ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขอไปเอาหลังในก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องหมุน ว่านนี่ก็หมุนไปได้อยู่เด้ มือนี่สิหมุนไปได้บ่ เป็นป้าน้ำพี่น้อง น้ำไม่ยหลับครับผม คุณนะ โอ้ย เออ โอ้ย <laughs> มุดครับมุด โอ้ยหลังแหลกเฝ้าแล้วพี่น้อง หลังสองเขาเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ ที่สองเขาอยู่นี่ครับผม มาแล้วพี่น้องเตรียมเรียกห้อ เออสีนี่แม่ ใส่กันเลย งามๆครับผม ครับ ใส่กำลังงามๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะ เตรียมเรียกเข้ามาแล้วครับผม ที่ยามอยู่ฝากคุณพี่น้อง สองหลังได้ไปเลยหน่อยตัวนึง วันนี้มาลุ้นมึงฝากนี่พี่น้อง หาหลังครับอยืนนี่ ครับหลัง หลังที่สามพี่น้อง ที่ยามไปแล้วสองหลังครับผม โอ้ย พี่น้องเลย <laughs> โอ้ย ตัวไปเลยนะพี่น้อง โอ้ยกับผมมือนี่เลยครับผม โอ้ยโอ้ย คนนายพรานไงเพิ่นเอาไปกินเบิดและบ่น้อบัน เนี่ย เออ ว่ามันอยู่นี่ละหลังนึงพี่น้อง โอ้นั่นอยู่ เด้พี่น้องผม ใส่สวยๆมาแล้วครับผม เหยื่อสูตรนี้มีตัวเป็นโดน เลย บวกไข่ไก่ บ่มีเหลือพี่น้อง ครับผม โอ้เงาอัดหลาบอยู่ เอาละพี่น้องใส่สวยห้อง หนึ่งแต้มครับผม ได้ลังนี่ ทรงมิดจีรีแท้ นั่น นั่น เฝ้าแล้วพี่น้องผม เว้ย ไอ้แต่แม่งกีโตครับผม <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้อง บัวครับ มันต้องมีที่เด็ดละแม่ เหยื่อสูตรหนึ่งห้อง โอ้ยหลบหลบหลบ บัวครับผม แตกสวดครับผม เหยื่อสูตรเด็ดห้องพี่น้อง ทำงานแล้วครับผม น่าจะสามตัวหรือสี่ตัวพี่น้อง เฮ้ย ไปอีกหลังนึงครับผม หลังสุดท้ายของไม้นี่พี่น้อง มันมีน้ำมาดันตุ่ม มาอยู่หรอก เป้าครับผมโอ้ย ผมว่างตุ่มบดดีวะ เดี๋ยวมีคนมายกตุ่มหัววะ เสียลมเลย ถ้าไม่นั่นก็จะเป็นปลาไหลดันข้างล่างพี่น้องผมว่างบดสนิทวะ ครับได้จังได อย่ามาครบเราพี่น้องไม้นี่เจ็ดหลัง เดี๋ยวเราจะไปอีกไม้หนึ่งครับผม สี่หลัง นี่อีกสี่หลังพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันสี่หลังสิมีเตรียมบ่ ครับพี่น้อง ก็มาหอดอีกไม้หนึ่งแล้วครับผม มาไม้นี่บรรยากาศก็คักที่เก่าแล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับหลังแรกของอยู่นี่แหละ จอสนมใส่เลยหลังนี้พี่น้อง โอ้ เป็นไดนอบัน โอ้ ยังกินเต่าสามตัวพี่น้องเลย <laughs> โอ้ลุบลุบลุบหลังนี่ หลังต่อไปครับผม โอ้ มันไปสิเบิดแล้วเด้อ อะไรน้องนี่ <laughs> โอ้ยสองหลังเฝ้าเลยสิผม เฮ้ย เย้พี่น้อง ว่ากระได เฮ้ย เรียสูตรเด็ดเฮา นี่โตบ่ได้โดนอย่างเดียว ไฟสวยเลยพี่น้องใหญ่เลย ครับ โอ้ แม่กีเตาผมพี่น้อง <laughs> หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม ท้ายท้ายสุด เย้พี่น้อง หลังสุดท้ายเขาก็ยังมันอยู่ครับผม ครับ งามๆอีกตัวหนึ่งครับผม ครับพี่น้อง โอ้โหคือเป็นตะออกเลย โอ้ดินเก่งเว้ย สวยพี่น้อง ไม้นี่สี่หลังเขาก็ได้ไปสองแต้มครับผม อ่ะพี่น้อง สรุปผลงานกันครับผม สรุปผลงานกันพี่น้องผม ที่เขาอยากมาซีหลัง ข้าวสองครับผม ไปมาสองแต้ม ครับ แต้มสวยๆเลย นี่มาแต่ไม้ที่แรกพี่น้องไม้ที่ยำที่แรก ข้าวสามที่กันนี่ก็ได้ เหยื่อสูตรเด็ดห้องพี่น้องปลาต้ม ปลาต้มแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ครับผม แต่ยังพอมีโตให้ ได้เห็นอยู่ครับผม <laughs> เขาฮอดลูกฮอดหลานพุ่นนะพี่น้อง เหยื่อสูตรนี่ห้อง <laughs> แตกสวดหลังเดียวพี่น้องคลิปนี้ อ่ะพี่น้อง ไอ้โลกลัวอยู่หรอกครับผม โลกลัวเกือบสองโลนี่แหละพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับผม ขอบคุณพี่น้องสุกูสุกคนที่เขามารับชมคลิปน้องกันจนจบครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้สวัสดีครับ เหยื่อสูตรเด็ดพี่น้อง ปลาต้ม บวกไข่ไก่ครับผม